สวัสดีชาวกรกฎค่ะดวงความรักประจำวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords กลับหัว เขาได้ 6 ถ้วยกลับหัว วันนี้นะคะระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรไปตามอารมณ์นะ เพราะเราอาจจะหุนหันพลันแล่นนะคะ ไม่รอบคอบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ก็ต้องใจเย็นนะคะ อย่าพูดจาอะไรแบบไปตามอารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงของเรานะคะ ต้องนับ1ถึง10นะ แฟนคุณนะคะ6ถ้วยกลับหัววันนี้ไม่ค่อยดี ระวังปัญหาเก่าๆจะกลับเข้ามาเล่นงานเขาได้อีก อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยเฉพาะการขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดกันนะคะ มีพลังงาน Calling your soulmate แล้วก็ There's something better ถ้าคิดบวกต่อกันทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ รวดเร็วมากขึ้น เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีกว่านะคะ เข้ามาในชีวิตรักของคุณ คนโสดสนิทพักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนค่ะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ถึงเนื้อคู่ที่เราอยากจะเจอนะคะ จักรวาลจะได้ส่งมาให้ถูกคนนะ